สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหมอแก๊ปพยากรณ์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีธาตุลม ได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ตุลแล้วก็เมถุนนั่นเองนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line และก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ ความรักของชาวราศีธาตุลมอ่ะกุมภ์ตุล เมถุน ในช่วงของเดือนนี้ ขอใช้นิยามคำว่า รักไม่มุ่ง รักไม่ยุ่ง ขอมุ่งแต่เงินแล้วก็การประสบความสำเร็จของตัวเองดีกว่ามั้ง เพราะว่า ดูจากหน้าไพ่แล้ว ชาวธาตุลมในช่วงระยะหลังๆเนี่ยน่าจะไม่ค่อยโอเคกับความรัก ความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ รักใครชอบใครก็ผิดหวัง รักใครชอบใครเขาก็ไม่จริงใจกับเรา รักใครชอบใครเขาก็คุยกับเราเป็นแค่ตัวเลือก ไม่ได้เลือกเราเป็นตัวจริงทั้งที่เราน่ะแสนจะลงทุน แสนที่จะทำทุกอย่างให้เขาน่ะเลือกเรา แต่เขาดันไม่เลือกเราซะงั้น ดังนั้นอยู่ดีๆ ชาวธาตุลมทั้ง3ราศีกุมภ์ตุลเมถุน คุณก็มีโอกาสมีความคิดที่เหมือนแบบ เอ้ย ถ้าตรงนี้มันเสียเวลาขอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกลับมารักตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง แต่งตัวเก่งๆ แต่งหน้าเก่งๆ ช่วงนี้จึงเป็นจังหวะที่คุณโฟกัสเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องของการประสบความสำเร็จ แล้วก็ในเรื่องของการ active ตัวเอง อยากก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ แล้วก็อยาก advance ตัวเอง อยากพัฒนาศักยภาพตัวเอง อยากทำให้ตัวเองนั้นมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นมี power แล้วก็มีดีในแบบฉบับของตัวเองที่คุณเป็นเหมือนกัน ในช่วงนี้ชาวธาตุลมความรักจึงไม่โดดเด่นเลยนะคะ เพราะว่าคุณช้ำเพราะรักมาเยอะ เจ็บเพราะรักมาก็เยอะเช่นกัน ดังนั้นในช่วงนี้จึงขอโฟกัส เรื่องของการงานและก็ตัวเองเท่านั้นนะคะ ในช่วงนี้เรื่องงานน่ะ ไพ่เด่นมากเลยอะความรักไม่ดีความรักไม่รุ่ง แต่เรื่องงานชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน work มากเลย มีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายให้การสนับสนุน แล้วก็ให้ความก้าวหน้าแก่ชาวธาตุลมทั้ง3ราศีเป็นอย่างดีเลยในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงกอบโกยผลงานนะความรักช่างมัน เอางานเอาเงินไว้ก่อนเพราะไพ่เงินก็ดีด้วยนั่นเองนะคะในช่วงนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้หมอแก๊ปไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย